สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับผมก็ผมก็จะเติมน้ำใส่น้ำเติมน้ำเปล่านะครับน้ำเป็นน้ำประปานะครับเติมเติมใส่ถังสองร้อยลิตรไปเลยนะครับเพื่อนๆแล้วอันนี้ก็จะเป็นน้ำหมัก น้ำหมักที่ผสมแล้วนะครับ เป็นน้ำหมักปลาร้านะครับ ที่ผสมแล้วนะครับ กลิ่นเขาจะไม่แรงนะครับกลิ่นหอมๆนะเพื่อนๆก็จะเป็นสีเนี้ยเพื่อนๆเห็นไหม ผมใส่ไม่เยอะนะ ช่วงแรกๆก็ใส่น้อยๆหน่อยนะครับไม่ต้องรีบใส่เยอะนะ เพราะในดินเรามีธาตุอาหารอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับใส่แค่นี้นะครับ ใส่สองสองแก้วครับ อันนี้นะครับ จะมันมันๆหน่อยนะครับเนี่ยใส่ลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะ เพราะเพราะว่า เราค่อยมาใส่เยอะที่หลังนะครับ แค่นี้เพื่อนๆ มาเลยครับแล้วก็ คนให้เข้ากันเลยครับเดี๋ยวรอน้ำเต็มก่อนนะน้ำน้ำจะไม่เต็มนะ ปิดฝาไว้นะครับ นี่ก็เป็นเหมือนกันนะครับเป็นน้ำหมัก น้ำหมักที่ผมทำไว้นะครับน้ำหมัก กล้องอยู่ไกลแต่อาจจะมองไม่เห็นนะครับเพื่อนๆ เราจะขึ้นฝ้านะครับ แต่อันนี้ยังไม่ใช้นะ หมักได้หลายเดือนแล้วนะครับ นี่เหมือนครับน้ำหมักเหมือนคล้ายๆ อี เอ็ม นะครับ แต่เราเอาหัวเชื้อน้ำหมักปลามาใส่นะครับ สูตรนี้ได้มาจาก On Farming Thailand เอาไว้ให้ปลดธาตุอาหาร ดินร่วนซุยได้ได้นะครับแต่ยังไม่ใส่นะครับ ไว้ใส่ที่หลังนะครับ ก็ นี่ก็เป็นน้ำหมักกล้วยนะ น้ำหมักผลไม้นะเพื่อนๆน้ำหมักกล้วยไว้ทำหวาน ไว้ทำหวานนะครับเป็นน้ำหมักกล้วยไว้ทำหวานนะครับทำหวานเมลอนกับขี้เถ้า ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ฝาก ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ โอ้ย ตอนเย็นๆนี่ผมก็มาใช้ไตรโคเดอร์มานะ ไตรโคเดอร์มา ผมก็จะฉีดนะครับผมก็มาฉีดเขานะครับวันนี้ ดูให้จบไปเลยนะครับคลิปนี้ ไตรโคเดอร์มา ผมไม่ได้ทำเองแล้วนะครับผมซื้อเอานะครับไตรโคเดอร์มา เป็นน้ำสีเขียวนะครับเนี่ย ผมก็ใส่สองช้อนใส่ไปห้าช้อนแกงนะ ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะ น้ำก็จะเป็นสีเขียวนะครับเพื่อนๆ สอง สาม สี่ ห้าห้าช้อนแกงนะครับ ตามด้วยน้ำหมักยาเส้นนะครับ ยาเส้นกับน้ำส้มสายชูนะครับ ใส่ไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าช้อนแกงเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาพ่นตอนเย็นๆนะครับพ่นตอนเย็นๆพ่นให้เขานะครับ ก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ